สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเช้าทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณผู้ชมอยู่กับคุณปวีณาฟักทองดิฉันชลพร ณ พินทากรค่ะ
และอาจารย์ล่ามภาษามือของเรานะคะอาจารย์ชนันชิดาชีพเสรีค่ะ และต้องประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้จนถึงตลอดเดือนธันวาคมค่ะ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะจัดงานพระราชพิธีพิธีและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในช่วงเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมกันแต่งกายสีเหลืองในช่วงพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ
ค่ะและข่าวเช้าวันนี้มีหลายประเด็นให้ติดตามกันนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของภารกิจของนายกรัฐมนตรี แต่ข่าวเช้าวันนี้เริ่มกันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีเพิ่มสองตำแหน่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีเพิ่มเติมสองตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายอำนวยปฏิเสเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี